วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการส่งน้องแมวผ่านทางเครื่องบินกับนกแอร์กันครับ เนื่องจากตอนนี้ทางคาโก้นกแอร์ได้ปิดปรับปรุงนะครับ จึงทำให้เราต้องบินไปส่งน้องแมวด้วยตัวเอง ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางไปที่นครศรีธรรมราชเพื่อไปส่งน้องโนริกันครับ เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับบล็อกเดินทางแมวพร้อมขวดน้ำให้น้องด้วยนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องเราจะต้องเซ็นเอกสารยินยอมกับทางสายการบิน เตรียมเอกสารน้องแมวให้เรียบร้อยนะครับ สมุดวัคซีนแมวและแมวต้องอายุ 2 เดือนขึ้นไป และใบตรวจสุขภาพยืนยันจากคุณหมอว่าน้องแมวสามารถขึ้นเครื่องบินได้ครับ พอไปถึงนะครับพี่ๆเขาก็จะให้เราไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเดินทางครั้งนี้ของน้องจะอยู่ที่ 1,500 บาทต่อตัว ไม่รวมกับค่าเครื่องบินส่วนตัวของเรานะครับ หลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะส่งน้องให้กับทางสายการบินครับ น้องก็จะโหลดไปใต้เครื่องจะมีโซนสัตว์เลี้ยงสำหรับน้องๆนะครับ และเราก็มาถึงแล้วนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ ตอนลงเครื่องก็แจ้งพี่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ พี่เขาจะนำน้องมาส่งให้เราเลย
ครับ Hello
ตอนนี้เราก็จะพาน้องไปพักสักแป๊บนะครับ แล้วก็เสริมน้ำเสริมวิตามินให้น้องก่อนเดินทางต่อนะครับ น้องจะต้องเดินทางไปต่ออีก 70 กิโลนะครับ ไปหาคุณแม่ใหม่นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ยังไงก็ขอให้น้องโนริแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับน้องโนริ